เมื่อคุณอายุมากขึ้นดวงตาก็เสื่อมสภาพตามวัย รวมถึงเสี่ยงต่อภาวะโรคทางตาต่างๆ วันนี้ปายมีคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสายตาด้วย ห้า วิธีง่ายๆ หนึ่ง ตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปี เพื่อเช็คดวงตาและคัดกรองโรคทางตาที่พบบ่อยในผู้สูงวัย เช่น ต้อกระจก ต้อหิน และจอประสาทตาเสื่อม สอง สังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการตามัว เห็นภาพซ้อน ปวดตา หรือแสงวูบวาบ อย่านิ่งนอนใจ ให้รีบปรึกษาจักษุแพทย์ทันทีค่ะ สาม รับประทานอาหารที่ดีต่อสายตา เช่น ผักใบเขียว ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไข่ แครอท อะโวคาโด และปลาที่มีไขมันสูง สี่ สวมแว่นกันแดดทุกครั้งเมื่อออกแดด เพื่อปกป้องดวงตาจากรังสี ยู วี โดยเฉพาะในช่วงแดดแรงๆ ห้า ใช้น้ำตาเทียมเมื่อรู้สึกว่าตาแห้ง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและลดอาการระคายเคืองตา แค่นี้ก็สามารถดูแลดวงตาตัวเองได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ